อุ้ม ลักขณารับเจ็บหนัก โรงแรม 3 แห่ง ร้านอาหารญี่ปุ่นปิด โชคดีมีเงินเก็บ เรียกว่าเจอผลกระทบหนักหน่วงไม่แพ้นักธุรกิจอื่นๆเหมือนกันสำหรับสาวอุ้ม ลักขณา เพราะว่ามีทั้งร้านอาหารญี่ปุ่นที่ต้องปิดตัวลง รวมถึงโรงแรมทั้ง 3 แห่งที่มีสามีดูแลก็ต้องปิดตัวในช่วงนี้เช่นกัน ซึ่งนักแสดงสาวยอมรับว่ากับสถานการณ์นี้เจ็บหนัก โชคดีที่เป็นคนไม่ฟุ่มเฟือย เตรียมมองหาธุรกิจตัวใหม่ ผู้สื่อข่าวนั้นเลยได้สอบถามว่าตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง สาวอุ้ม ลักขณานะครับบอกว่าตอนนี้ก็เลี้ยงลูกเต็มที่ค่ะ จริงๆอุ้มก็เลี้ยงเขามาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว เพราะว่าอุ้มไม่มีพี่เลี้ยง แต่ยอมรับว่าเครียด เพราะเราไม่สามารถที่จะพาเขาไปเที่ยวข้างนอกบ้านได้ ก่อนหน้านี้ที่จะเกิดโรคระบาด และค่าฝุ่น PM ที่จังหวัดเชียงใหม่ไม่สูงขนาดนี้ เพราะว่าอุ้มอยู่เชียงใหม่ ก็เพิ่งพาเขาไปเที่ยวสวนสัตว์มา คือเขาอยากที่จะไปอีก ตอนนี้ก็ต้องฝึกให้เขาใส่หน้ากากอนามัย ก็จะได้ออกไปข้างนอก ก็ต้องให้เขาใส่หน้ากากอนามัย ให้เขาล้างมือ แล้วก็พาไปดูสัตว์ในหมู่บ้าน คือตอนแรกๆเขาก็ไม่ยอมใส่ ฝึกกันอยู่เป็นเดือน จนเขาคิดว่าถ้าใส่หน้ากาก คือได้ออกไปเที่ยวนอกบ้าน แต่ได้ยินว่าหลังจากฝนตกตอนนี้ อากาศที่เชียงใหม่ก็ดีขึ้น อุ้มนั้นครับ เธอบอกว่าตอนนี้ตกประมาณ2วัน อากาศตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังต้องอยู่กับบ้านอย่างเดียวมาจะ2เดือนแล้ว เพราะว่าโควิดระบาด เราระวังกันมากขึ้น ไม่ให้ใครออกจากบ้าน แต่ถ้าจำเป็นต้องออกไปซื้อของเข้าบ้านก็ต้องดูแลตัวเอง ใส่แมสล้างมือ ต้องมีเจลแอลกอฮอล์คอยล้างมือ ซึ่งที่บ้านมีเจลแอลกอฮอล์เยอะอยู่แล้ว เพราะว่าเราขายเจลแอลกอฮอล์ด้วย พี่บอลก็จะเข้มงวดเรื่องนี้มาก มาถึงบ้านก็ต้องอาบน้ำก่อนที่จะอุ้มลูก ทำอาหารกินเองกันด้วยไหม ทำกินเองค่ะ แต่บางทีก็สั่งซื้อบ้าง เพราะว่าบางทีมันก็เบื่ออาหารที่บ้านเหมือนกัน พัฒนาการของลูกสาวเป็นอย่างไรกันบ้าง คือเราก็เลี้ยงเองเขามาตั้งแต่เกิด จนตอนนี้เขา1ขวบแล้ว ยังติดเต้าอยู่เลยค่ะ ให้เขากินนมขวด เขาก็กินนะ แต่เขาต้องกินเต้าไปด้วย ไม่อย่างนั้นไม่ยอม แล้วก็ติดแม่มาก แทบจะไม่ได้ไปไหนเลย นอนก็ต้องนอนกับเขา แต่ด้วยความที่อุ้มฝึกเขาให้กินนอนเป็นเวลา เลยมีช่วงเวลาที่แม่ได้ออกกำลังกายได้บ้าง คิดว่าจะให้ลูกเลิกเต้าเมื่อไหร่ คิดว่าขวบครึ่งก็น่าจะเลิกเต้าได้แล้ว เพราะอุ้มก็มีสต็อกให้เขากินจนถึง2ขวบเลย เขาเป็นเด็กกินนมแม่ เขาเลยแข็งแรง แล้วก็ไม่ค่อยป่วยค่ะ เตรียมจะมีลูกคนที่2ไหม ไม่เอาแล้วค่ะ พอแล้ว ตอนแรกเราคุยกันว่าอยากจะมีลูกชายอีกคน แต่ตอนนี้ไม่เอาแล้ว เพราะว่าเขาก็ไม่เหงา มีพี่การ์ตูน มันอิ่มแล้ว อีกอย่างโลกปัจจุบันนี้ก็ไม่น่าจะมีลูก การมีลูกมันเป็นเรื่องใหญ่ แล้วโลกปัจจุบันนี้มันมีโรคระบาดเกิดขึ้น คนเดียวก็พอแล้ว คือสั่งห้ามสามีไปทำหมัน สาวอุ้มหัวเราะขึ้นมาครับ แต่เขาคงไม่ทำหรอก คุมกำเนิดเอาค่ะ เรียกว่าตอนนี้เป็นคุณแม่ที่หุ่นดีหุ่น firm มาก อุ้มนั้นครับบอกว่า1 ปีแล้ว อุ้มดูแลตัวเองมาก กิน clean ไม่กินของทอด ไม่กินของหวาน ไม่กินของแปรรูป แต่ไม่อดนะคะ กินครบ3มื้อจุกๆกันไปเลย กินผลไม้หวานๆ คือเราก็จะสั่งในบ้านไว้เลยว่า ไม่ใช้น้ำมันอย่างโน้นอย่างนี้นะ เครื่องปรุงก็ต้องอย่างโน้นอย่างนี้ คือเยอะค่ะ เพื่อสุขภาพของเราเนาะ แต่หุ่นก็ยังไม่เหมือนเดิมนะ ก่อนที่จะท้องหุ่น firm กว่านี้ ตอนท้องอุ้มขึ้นมา 19 กิโล กินทุกอย่าง กินชานมไข่มุกทุกวัน กินทุเรียน กินของทอด กินทุกอย่างที่อยากจะกิน คือเอาลูกมาเป็นข้ออ้าง น้ำหนักเลยพุ่งไปเกือบ 20 กิโล มันสะสมอยู่ที่คอเอว ตอนนี้มือดึงที่เอวก็ยังรู้สึกว่ามันย้วยๆอยู่ คือมีไขมันติดอยู่เลย แบบนี้ทุกคนในบ้านก็กินเหมือนเราหมดไหม อ๋อไม่ค่ะ ทุกคนในบ้านก็กินทานกันปกติ แค่อุ้มทานอาหารคลีนคนเดียว แต่เราทานพร้อมกัน แค่แยกจานออกมาเท่านั้น แต่ก็จะมีวัน cheat day เป็นวันเสาร์ มีคนถามวิธีลดน้ำหนักกันบ้างไหม อุ้มนะครับบอกว่าก็ถามกันเข้ามาเยอะค่ะ เราก็ต้องควบคุมการกินเป็นหลักประมาณ 80% ออกกำลังกาย 20% โดยว่าอุ้มเลี้ยงลูกเอง เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะออกกำลังกายมากนัก และด้วยลูกอยู่วัยนี้ก็ต้องคอยไล่จับเขา ลูกก็ยังติดเต้าอยู่ ร่างกายเลยเผาผลาญได้เร็วกว่าปกติด้วย ถามถึงผลกระทบจากสถานการณ์เยอะขนาดไหน เยอะนะคะ อย่างร้านอาหารญี่ปุ่นก็ต้องปิดไป และคิดว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้น เราอาจจะปิดไป เพราะว่าด้วยว่าเราเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น เราก็ต้องสั่งของมาใหม่ทั้งหมด อาหารญี่ปุ่นก็ต้องสด แล้วราคามันก็สูง นี่ก็คุยกันว่าอาจจะปิดไปเลย แล้วโรงแรมที่พี่บอลดูแลอยู่3ที่ต้องปิด ซึ่งโรงแรมปิดเรื่องใหญ่นะ พนักงานอีก โชคดีว่าก่อนหน้านี้เราเก็บเงิน ไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือย ถึงตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เอาเงินเก็บมาใช้ และก็งดช้อปปิ้งค่ะ ส่วนเจลแอลกอฮอล์ที่ขาย เราก็ไม่ได้เอากำไรเยอะ เพราะไม่อยากเอาเปรียบผู้บริโภค ยิ่งช่วงนี้ด้วย มันก็ต้องช่วยกัน แล้วกำไรส่วนหนึ่งเราก็เอามาซื้ออาหารแจกที่หน้าโรงแรมของพี่บอล100 กล่อง ทุกวันศุกร์ แล้วก็เอามาซื้อหน้ากากให้กับหน่วยที่เขาดับเพลิง แอลกอฮอล์บางส่วนก็เอามาแจกด้วย มีการวางแผนยาวๆไม่ว่าจะยังไงกับชีวิตต่อ ตอนนี้ก็เริ่มมองของเรื่องธุรกิจออนไลน์ คิดว่าน่าจะทำสินค้าแม่และเด็ก ส่วนชาไข่มุกนั้นก็ขายได้เรื่อยๆ ซึ่งกำไรมันไม่เยอะ อยากให้ติดตามใน IG ของอุ้มว่าจะมีโปรเจกต์อะไรออกมาบ้างค่ะ อุ้ม ลักขณากล่าวเปิดใจครับ เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดครับของสาวอุ้ม ลักขณาที่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเอาไว้ครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ